สวัสดีเบน กำลังไปส่งกองฟางที่สนามบินเหรอ สวัสดีเบบี้ร็อกกี้ โอ้ไม่ เร็วเข้าแฟรงค์ไฟไหม้เบนแล้ว ระวังด้วยบิลลี่ โอ้ไม่ ยางแบนหมดแล้ว ว้าวแขนเยอะมากเลย จักรจี้ แฟรงค์ต้องการความช่วยเหลือ มีไฟไหม้ที่สนามบินแต่แฟรงค์ไปไม่ได้แล้วเพราะยางของเขาแบน ช่วยหน่อยบิลลี่ มันช้าเกินไปนะ Super Truck นายต้องเป็นนักดับเพลิงแทนเขาแล้วล่ะ
Uh-huh. Oh.
โอ้ไม่ นายต้องแปลงร่างเร็วเข้า
Huh? Aha. Aha.
รถดับเพลิงมาทำให้แฟรงค์ภูมิใจกันเถอะ
Aha.
เก่งมาก
Hmm?
โอ้ไม่เบนออกไม่ได้ ช่วยเขาหน่อย Super Truck
Ha. Ah.
เบนอยู่นิ่งๆ
Oh. Hmm?
ตามกองไฟไปมันจะพาไปเจอเบน
Hey! Ha ha!
ระวังเจอรี่
Hey! Ha ha! Huh? Huh?
เบนปลอดภัยแล้วแต่ท้ายรถเข็นของเขาไฟไหม้และยังวิ่งต่อไปได้ เจอรี่นายต้องหลบไป โอ้ไม่ใช่ทางนั้น ใช้ ST 3000 เลย
Uh-huh. Oh. Oh.
โอ้ไม่เขาหล่นลงมา
Aha.
เฮ้อเราทำได้แล้ว และเพื่อนเอ๋ยนายต้องล้างรถนะ ล้อใหม่ของแฟรงค์เยี่ยมมากเลย แฟรงค์อยากจะขอบคุณนายนะ Super Truck ฮ่าฮ่าฮ่า ช่างเป็นวันที่เหมาะจะเล่นปืนฉีดน้ำกันจริงๆ ระวังชิลลี่ ครอโคไมล์กำลังขับรถอยู่บนถนน โอ้โอ เธอควรจะพูดขอโทษแทนที่จะหัวเราะกันนะเด็กๆ เอาเถอะครอโคไมล์มันคืออุบัติเหตุนะ เด็กๆติดอยู่ในสลาม ชิลลี่วิ่งไป โอ้ไม่ ครอโคไมล์ละเลงสลามไปทั่วถนนแล้ว
Huh?
Super Truck นายต้องหยุดครอโคไมล์ให้ได้ ได้เวลาแปลงร่าง
Uh-huh.
รถดับเพลิงจะจัดการการโจมตีของสลามเอง อย่าให้ไข่มาทำร้ายแฟรงค์และชิลลี่ได้นะ โยนมันออกไป ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว ครอโคไมล์โกรธนายด้วยเหมือนกันนะ Super Truck โอ้ไม่ ครอโคไมล์เริ่มใช้ความรุนแรงมากขึ้น แฟรงค์พาชิลลี่ไปที่ปลอดภัยเร็ว Super Truck จะป้องกันให้เอง ถนนตรงนี้ดูเหมือนจะปลอดภัยสำหรับชิลลี่นะ รออยู่ตรงนี้นะชิลลี่ แฟรงค์ Super Truck ต้องการความช่วยเหลือของนาย มีไข่มากเกินกว่าที่ Super Truck จะรับมือเพียงคนเดียว ระวัง
Huh?
แฟรงค์หลบไป แฟรงค์ช่วย Super Truck เอาไว้ แต่ตัวเขาเองต้องติดอยู่ในสลาม นายทำเกินไปแล้วนะครอคไมล์
Mm.
ชิลลี่เป็นห่วงนายนะแฟรงค์ ไม่ต้องห่วงนะทุกคน Super Truck มาช่วยแล้ว เป็นทีมเวิร์กที่เยี่ยมมาก นายออกมาได้แล้วแฟรงค์ แฟรงค์ Super Truck มาปกป้องเด็กๆกันเถอะ ชิลลี่จะพาไปเอง
Mhm.
ครอคไมล์ไม่ยอมให้รถดับเพลิงมาปล่อยเด็กๆ น้ำอาจจะไม่พอที่จะจัดการกับครอคไมล์
Hmm.
ได้เวลาใช้ ST 3000 รังสีพลังจิตน่าจะช่วยได้
Uh-huh. Hmm.
เก่งมากแฟรงค์ Super Truck ชิลลี่กำลังตกอยู่ในอันตราย โยนไข่กลับไปให้เจ้าของกันเถอะ ครอคไมล์ นายหนีไปไหนไม่ได้แล้ว ตอนนี้นายก็ปล่อยเด็กๆออกมาจากสลามได้แล้ว ไม่ต้องห่วงนะทุกคน Super Truck รู้ว่าจะให้ใครมาช่วยทำความสะอาด
Mhm.
เด็กๆขอโทษที่ฉีดน้ำนายนะ หยุดก่อนครอคไมล์ นายต้องช่วยทำความสะอาดก่อนนะ ว้าวฤดูใบไม้ผลิที่สดใส
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm.
พร้อมจะปิกนิกกันไหม
<laughs>
ลมแรงมากเลย
Ah.
โอ้ไม่ว่าวของเอ็ดนาพันกัน
Oh.
Oh. Hey.
Oh.
Uh-huh.
ว้าวดอกไม้สวยมากเลย
Hey.
ว่าวของเอ็ดนาพันกันและเธอต้องการความช่วยเหลือด่วน
Oh. Oh. Huh?
ว่าวลอยไปเร็วมากและลากเอ็ดนาไปด้วย
Huh?
Oh no.
Huh?
Super Truck ทำอะไรสักอย่าง
Huh? Mm-hmm.
Super Truck ได้เวลาแปลงร่าง
Oh. Uh-huh.
ซูเปอร์นินจามาช่วยแล้ว แดนอย่าขวางทาง
Mm-hmm. Mm.
เร็วอีก Super Truck ลองอีกที
Uh-huh.
เก่งมาก Super Truck
Uh-huh.
อู้เกือบไปแล้วนะ เธอปลอดภัยแล้วเอ็ดนา ระวังนะเบบี้ร็อกเก็ต โอ้ไม่เบบี้ร็อกเก็ตกำลังจะชนต้นไม้
Huh?
ใช้ ST 3000 เลย
Mm-hmm.
อ่าฮ่าแอร์แบ็กเพื่อช่วยเบบี้ร็อกเก็ต
Mm.
เอาเลย Super Truck
Huh? Ha! Yo!
Hey.
ขว้างได้แม่นมาก Super Truck เกือบไปแล้ว
Uh-huh.
ฤดูใบไม้ผลิดอกไม้จะเบ่งบานขึ้นอีกครั้ง
Mm-hmm. Uh-huh.
คราวนี้ไม่เล่นว่าวกันแล้วนะ ว้าวเก่งมากมาเล่ บราโวจะโชว์อะไรต่อ ระวังนะมาเล่ ระวังหินก้อนใหญ่ด้วยนะ ติดร่องหินแล้วใช่ไหม โทษทีนะทุกคน มาเล่ติดร่องหินและต้องการความช่วยเหลือ ระวังหินด้วยนะ
Mm?
ช่วยเขาดันหน่อย Super Truck
Uh-huh.
เขาตัวหนักมากเลย Super Truck ได้เวลาแปลงร่าง
Hey!
รถ Monster Truck จะเคลื่อนย้ายก้อนหินได้แน่นอน
Oh. Oh.
ลองอีกที Super Truck เย้ มันขยับแล้ว Super Truck มาเล่ดึงล้อออกจากหินเลย ในที่สุดมาเล่ก็ออกมาได้
Aha. Uh-huh.
เยี่ยมมาก Super Truck
Huh?
โอ้ไม่ก้อนหินกำลังกลิ้งไปหาแครี่และวอเทอร์ แครี่วอเทอร์ระวังก้อนหิน ไม่ใช่ดูข้างหน้าสิ ST ใช้ ST 3000 เร็ว
Ha.
ใช้รังสีพลังจิตเพื่อหยุดก้อนหินเลย
Mm-hmm.
เก่งมาก Super Truck พวกเธอปลอดภัยแล้ว ขอบคุณที่ช่วยทุกคนเอาไว้นะ Super Truck
Aha.
Wow.
โอ้โอมาเล่ล้อนายติดอีกแล้วเหรอ ว้าวดูการจราจรในคาร์ซิตี้สิ คงมีการซ่อมถนนรถติดเลย นั่นแฟรงค์เจ้ารถดับเพลิงกับชิลลี่ลูกชายของเขา ดูเหมือนพวกเขากำลังรีบเดินทางไปไหนสักที่ โชคดีที่แฟรงค์รู้จักคาร์ซิตี้เป็นอย่างดี เขาน่าจะหาทางเลี่ยงงานซ่อมถนนได้ หรืออาจจะไม่ได้ พวกนายโชคไม่ดีเลยนะวันนี้ว่าไหมเธอกำลังจะไปไหน กำลังจะไปทัศนศึกษาเหรอ บางที Super Truck อาจจะช่วยเธอผ่านงานซ่อมถนนพวกนี้ไปได้นะ ขอบคุณที่นายอยู่ที่นี่นะคาว
Hey.
มีงานซ่อมถนนไปทั่วทั้งคาร์ซิตี้เลยแต่บีบี้ชิลลี่ต้องไปโรงเรียนโดยเร็วก่อนที่เขาจะพลาดการทัศนศึกษา
Uh-huh.
นายคิดว่า Super Truck จะช่วยได้ไหม
Uh-huh. Uh-huh.
นายกำลังจะแปลงร่างใช่ไหมซูเปอร์ทรัค
Hey. Wow. Uh-huh.
ดูเขากระโดดสิ
Uh-huh. Hmm.
พวกเขาอยู่ตรงนั้น Super Truck มันต้องกระโดดไกลมากๆเลย
Uh-huh.
Super Truck มาช่วยแล้ว จะช่วยพาพวกเขาไปโรงเรียนได้ยังไง Super Truck
Ha.
โอ้ล้อสปริงข้ามรถติด เป็นไอเดียที่ดี Super Truck ลองดูเลย
<laughs> Hey.
ไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรหรอกแฟรงค์ ไปโรงเรียนกันเถอะ
Uh-huh. Hey.
ต้องกระโดดข้ามเยอะเลย แต่ไม่มีอะไรที่ Super Truck จะจัดการไม่ได้ ดูเหมือนว่าแฟรงค์จะสนุกแล้วนะ ทันเวลาพอดี เยี่ยมมาก Super Truck ขอให้สนุกกับการทัศนศึกษานะ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งนะ Super Truck ถ้าไม่ใช่เพราะนาย ลูกชายของแฟรงค์คงพลาดทัศนศึกษาแน่ๆ ขอให้โชคดีนะ แล้วเจอกันคราวหน้า